ประธานาธิบดีที่ถูกตีและถูกไล่ออก ประธานาธิบดีที่จนที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกา ไม่กี่ปีก่อนเกิดสงครามกลางเมืองอเมริกา ที่ฟาร์มเทเลอร์ฟาร์มขนาดใหญ่ในรัฐโอไฮโอ มีหนุ่มแต่งตัวซอมซ่อเข้ามาทำงาน หนุ่มคนนั้นใช้ชีวิตกินนอนอยู่ในโกดัง และทำงานอย่างขยันขันแข็งได้ประมาณ 3 ปี แล้วเทเลอร์ก็ได้รู้ว่าหนุ่มคนนั้นตกหลุมรักกับลูกสาวตัวเอง เทเลอร์ก็โกรธมาก สุดท้ายแล้วหนุ่มคนนั้นก็ถูกตีและถูกไล่ออกจากฟาร์ม โดนไล่ออกจากฟาร์มไปแบบมือเปล่า 35 ปีก่อน ขณะที่เทเลอร์กำลังทำความสะอาดโกดังเก่า ก็ได้เจอกับกระสอบของชายหนุ่มที่ตัวเองไล่ออก ซึ่งในนั้นมีหนังสืออยู่หนึ่งเล่ม ซึ่งมีชื่อของคนที่เขาไล่ออกเขียนไว้อยู่ เจมส์ อับราฮัม กาฟิล เทเลอร์ตกใจมาก เพราะหนุ่มที่เขาไล่ออกไปแบบมือเปล่าเมื่อ 35 ปีก่อน ตอนนี้ได้กลายเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบันของอเมริกา กาฟิลเป็นที่รู้กันว่าเป็นประธานาธิบดีที่มีฐานะยากจนที่สุดในอเมริกา ปี 1831 ในเขตโอไฮโอ มีครอบครัวทำฟาร์มที่ยากจน เขาสูญเสียพ่อตั้งแต่อายุได้ 18 เดือน เขาเติบโตมากับแม่ที่ต้องเลี้ยงลูกชาย2 คนลูกสาว2 คนเพียงคนเดียว จึงยากสำหรับกาฟิลในการมีเงินซื้อหนังสือ แต่ก็ยังโชคดีที่มีโอกาสได้เรียนหนังสือในโรงเรียน เขาโตขึ้นหาเงินจ่ายค่าเทอมเอง หลังจากเขาจบการศึกษาจากไฮรัมคอลเลจในปี 1851 และวิลเลียมคอลเลจในปี 1856 แล้วกลับมาที่โรงเรียนเดิมกลายเป็นศาสตราจารย์ และในปี 1857 ตอนที่เขาอายุ 26 ก็ได้เป็นนักวิชาการที่มหาวิทยาลัยไฮรัม แล้วก็ได้เป็นคณบดีของที่นั่น และถูกเลือกเป็นสมาชิกพรรคริพับลิกัน ได้รับใบอนุญาตทนายความในปี 1860 และเขาก็สั่งสมประสบการณ์ด้านการทำงานได้อย่างน่าตกใจ เมื่อสงครามกลางเมืองเริ่มต้นในปี 1861 กาฟิลได้เข้าร่วมกองทัพสหภาพ ต่อสู้ในสงครามมิดเดิลครีกและชิคามัวกา แล้วเกษียณในยศพลตรีในปี 1863 หลังจากนั้นกาฟิลก็เข้าสู่วงการการเมือง และเป็นสสต่อเนื่องถึง 8 สมัย และได้รับการรับเลือกในวุฒิสภาปี 1880 หลังจากนั้นในปีเดียวกันก็ได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดี และเขาก็ได้สาบานตนเป็นประธานาธิบดีคนที่ 20 ของอเมริกา ในเดือนมีนาปี 1881 อะไรที่ทำให้กาฟิลกลายเป็นประธานาธิบดีได้ หลังจากถูกไล่ออกจากฟาร์มเทเลอร์ กาฟิลนั้นก็จดจำเกี่ยวกับ10ข้อเกี่ยวกับชีวิต และรักษา10ข้อนี้ไปตลอดชีวิต อย่าขี้เกียจใช้ชีวิตในขอบเขตของรายได้ สัญญาให้น้อยแล้วพูดความจริง ถ้าได้คบเพื่อนดีก็ให้คบไปถึงที่สุด ไม่พูดกับคนอื่นไม่ดี ไม่หวังความโชคดีโดยบังเอิญโดยการหลีกเลี่ยงเกมไม่มีความโชคดีโดยบังเอิญหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่ทำให้สติเลือน จงรักษาความลับไม่ว่าจะของเราหรือของผู้อื่น อย่ายืมเงินจนเวลาสุดท้ายของชีวิต รับผิดชอบกับการกระทำของตัวเองไม่โทษผู้อื่น อธิษฐานก่อนนอน มีเวลาในการสำนึกผิดกับตัวเอง หลังจากถูกไม้ตีและไล่ออกไปแบบมือเปล่าแต่กาฟิลก็ไม่มีความคิดชั่วร้ายหรือท้อแท้ผิดหวังแต่สามารถเอาชนะกับมันได้แล้วอะไรคือแรงขับเคลื่อนนั้น นั่นก็เพราะคำสอนของแม่นั่นเอง วันหนึ่งแม่ได้พูดกับเขาว่ารู้สึกผิดที่ไม่มีเงินแม้จะซื้อหนังสือให้กับกาฟิล ลูกน้อยแม่ขอโทษด้วยแม่เป็นแม่คนแต่ซื้อหนังสือให้ลูกชายอ่านไม่ได้ กาฟิลได้ตอบไปว่า แม่ครับอย่าได้กังวลเลย ผมจะตั้งใจเรียนและเป็นหัวหน้าที่สง่างามให้ได้เลยคอยดูนะครับ แม่เขาก็ลูบหัวกาฟิลแล้วบอกว่า โถลูกน่าภูมิใจซะจริงเป็นหัวหน้าคนมันก็ดี แต่จงเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นได้เสียก่อนเถิด เวลาผ่านไป จนถึงวันรับตำแหน่งประธานาธิบดี กาฟิลได้พาแม่มาปรากฏตัวณสถานที่แต่งตั้งประธานาธิบดี แล้วให้แม่นั่งบนที่นั่งของประธานาธิบดี ส่วนเขายืนข้างๆแล้วพูดว่า นี่คือแม่ ที่คอยดูแลและผลักดันให้ผมเป็นประธานาธิบดีได้ ทุกเกียรติยศศักดิ์ศรีวันนี้ผมขอมอบแด่คุณแม่ กาฟิลพยายามอย่างมากที่จะทำตามคำสอนของแม่ ในสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีกาฟิลได้กล่าวเอาไว้ว่า จงใช้เวลา10 นาที สิ่งนี้จะเป็นเคล็ดลับดึงดูดความสำเร็จของทุกงาน ในสมัยเรียน แม้กาฟิลจะเรียนเก่งได้คะแนนดีทุกวิชา มีเพียงวิชาคณิตที่เขาตามเพื่อนไม่ทัน กาฟิลใช้ชีวิตอยู่ในหอพัก หลังจากอ่านหนังสือและกำลังจะไปเข้านอน ก็เห็นว่าห้องของเพื่อนยังเปิดไฟอยู่ เขาก็ได้รู้ว่าเพื่อนจะปิดไฟหลังเขา10 นาทีอยู่เสมอ เพราะเขาตั้งใจอ่านหนังสือมากกว่าเรา10 นาที ก็เลยเก่งกว่าเรานี่เอง หลังจากนั้นกาฟิลก็อ่านหนังสือนานกว่าเพื่อนคนนั้น โดยอ่านเพิ่ม10 นาที หลังจากห้องเพื่อนคนนั้นปิดไฟแล้วจึงเข้านอน และในที่สุดเขาก็ได้คะแนนดีมากกว่าเพื่อนของเขา ด้วยความพยายามนี้สะสมไปเรื่อยๆ จนทำให้เขาได้กลายเป็นประธานาธิบดี ราชาเหล็กแอนดรูว์คาร์เนกีได้กล่าวเอาไว้ว่า จงทำให้มากกว่างานที่ตัวเองจะทำ แล้วอนาคตของคุณก็จะดีเอง กาฟิลได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความพยายามไม่เคยทรยศใคร แล้วเขาก็รู้ดีว่า ความพยายามที่จะทำตามคำสอนของแม่ก็เพื่อช่วยเหลือคนอื่น ความพยายามที่จะช่วยเหลือคนอื่น นี่คือเหตุผลที่กาฟิลจะต้องสำเร็จ ทำให้เป้าหมายของชีวิตยิ่งชัดเจนขึ้น สิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมรอบข้างอาจจะแย่ที่สุดสำหรับชีวิตเรา แต่จะใช้ทัศนคติไหนในการอยู่ในสถานการณ์ หรือสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่ได้แบบกาฟิลนั้นสำคัญกว่า ความแตกต่างของทัศนคติเล็กๆ เกี่ยวกับชีวิต จะสร้างความแตกต่างของผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต